ครับสวัสดีครับอยู่กับแท็กนะครับ84ตัว Channel นะครับวันนี้ต้มข่านะครับหมู3ชั้นนะครับนี่ครับ หมู3ชั้นนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ หมู3ชั้น นี่ ผักกะหล่ำเรานะครับล้างหั่น ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ดูนี่เลยครับ มีหอมนะครับ กระเทียมข่านะครับพริก ขี้หนูนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับนี่ครับ ครับต่อเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมนะครับ แล้วก็มะเขือเทศเนาะ โอเคครับประมาณนี้เนาะ นี่ครับ เตรียมมะขามไว้นะครับน้ำมะขาม นี่นะครับพริก แห้งที่เราคั่วไว้นะครับ ครับนี่ครับ พริกแห้งที่เราคั่วไว้นะครับเอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเตรียมน้ำกับกระทะเลยนะครับนี่ครับเอาน้ำใส่กระทะ ต้มไม่รอเลยนะครับนี่ครับ น้ำใส่กระทะต้มเจียวไม่รอเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราเตรียมมาเลยนะเครื่องแกงแล้วเนาะ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ครับ กะทิชาวเกาะเรานะครับกะทิชาวเกาะเนาะ ใครมีมะพร้าวเนาะจะเอาเป็นกะทิ สดก็ได้นะครับ แล้วแต่ สะดวกเลยนะครับ ครับ ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับนี่ครับ ครับตามด้วยมะขามไปเลยนะครับ ก่อนมันจะละลายนะครับเราใส่ไปก่อนเลยนะครับมะขาม ครับนี่ครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ปลาร้าเรานะครับ สูตรสำเร็จรูปนะครับ ถ้าใส่ปลาร้าเนาะ สุดยอดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ นี่ปลาร้าเราเนาะ ขาดไม่ได้ถ้าทำพวกอย่างนี้นะครับอร่อยถ้าเกิดใส่ปลาร้านะครับ ครับนะครับเดี๋ยวใส่หมูสามชั้นลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ครับใส่ลงไปแล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปคนมันนะครับเดี๋ยวให้มันเดือดก่อนนะครับให้มัน เดี๋ยวมันก็สุกเองนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้ำมันเดือดก่อน ครับคนเลยนะครับ ครับนี่ครับประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ กะทิลงไปเลย ครับนี่ครับกะทินะครับ ครับบางคนเขาจะเอาหมูไปเคี่ยวกับกะทิก่อนนะครับ ไม่งั้นก็หรือจะเป็นไก่บางคนชอบไก่ก็เอาเป็นไก่ก็ได้ เขาต้องเอาไปรวนกับไอ้ กะทิก่อนนะครับ แต่อันนี้เอาแบบ เราแบบง่ายๆเลยนะครับ ครับน้ำปลานะครับ ครับใส่น้ำปลาลงไปเลย เอาน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาล
แอลกอฮอล์ หลายบ่
พอดีเท่ากับน้ำปลาวะนะ อีกพออีกหน่อย อีก
มันสิหวาน
อีกหน่อย พอ ครับ น้ำตาลนะครับ โอ้ย กดครับ ครับผงชูรสนะครับใส่ลงไปเลย ครับเดี๋ยวใส่กะหล่ำปีลงไปเลยนะครับ ครับลงไปเลย โอเคประมาณนี้ กะหล่ำปี ครับคนลงไปเลยให้มัน หดตัวนะครับ บางคนใครชอบเห็ดก็ใส่เห็ดด้วยก็ได้นะครับ ใส่เห็ดด้วยก็ได้ใครชอบเห็ด ใครไม่มีใครไม่ชอบหรือยังไงก็ เอาแล้วแต่เลยนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ใครชอบก็ซื้อมาใส่ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองคนดูหน่อย ครับนี่ครับปลาร้าเรานะครับ คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ เนาะอันนี้แบบ เพราะว่าที่บ้านเขาชอบกินปลาร้านะครับก็เลยใส่ปลาร้านะให้มันหอมนะครับ ปลาร้าเราใส่ลงไปเลย จะออกไปทำไปคล้ายเหมือนหลนปลาร้านะครับแต่ว่า อันนี้แบบ เราใส่ปลาร้าบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เนาะหน้าตาสีสันเนาะสวยงามมากเลยนะครับ ไอ้ที่ว่าเราตำพริกสดนะครับพริกสดพริกขี้หนู พวกไอ้ เครื่องอะไรที่เราใส่ลงไปเนาะบางคนนี่แบบพริกขี้หนูนะครับบางคนเขาทานไม่หมดนะครับเขาตักไปแล้วแบบเขาตำพริก ต่างหากนะครับเพราะว่ามะนาวอะไรเงี้ยเขาใส่ทีหลังนะครับเพราะว่าอันนี้เราครอบครัวใหญ่นะครับ กินหลายคนนะครับเพราะว่า ทานกันหลายคนเนาะเลยก็ทำใส่ไปเลยครับไม่เหลือครับกระทะนี้ไม่เหลือแน่นอนครับ พอหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยครับเอาโอเคเดี๋ยวเราใส่นี่ไปเลยที่เหลือ ครับใส่มะเขือเทศเนาะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมเนาะ บางคนเขาจะใส่ผักชีฝรั่งด้วยนะครับ เนาะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ใครชอบก็ใส่นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคหอมมากเลยครับใส่ใบมะกรูดยิ่งหอมเลยนะครับที่นี่ ประมาณนี้เนาะหน้าตาเนาะ ที่เราใส่ที่เราปรุงไปเลยนี่เพราะว่าเราแบบ เอาออกไปก็มีแต่ว่า เติมแค่น้ำปลากับมะนาวสองอย่างนะครับหรือใครจะปรุงอะไรก็แล้วแต่เนาะเอาที่ชอบเลยนะครับรส บางคนเขาจะตำข้างนอกเพราะว่า เรา ปรุงอยู่ในกระทะเลยแล้วแบบ พอเราทานไม่หมดเนาะแล้วแบบ รสชาติมันจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เครื่องพวกเครื่องปรุงพวกอะไรเงี้ย แต่ไอ้นี่คือเราปรุงในกระทะเลยนะครับ เพราะว่า เรามัน คนครอบครัวใหญ่นะครับ ครอบครัวก็ประมาณ20คนนะครับ กระทะนี้สงสัยจะไม่พอครับ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวเราตามด้วยพริกนี่นะครับพริกที่เราคั่วไว้เนาะ พริกแห้งนะครับเอา ครับนี่ครับ ใส่พริกที่เราคั่วไว้นะครับพริกแห้งนะครับ เพื่อให้มันหอมนะครับเป็นสีสันหน้าตาเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกทีนึงก่อนแล้วเราก็ เนาะตักใส่ถ้วยไปรับประทานได้เลยนะครับ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยไป ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ บางคนไม่ชอบต้นหอมก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ชอบพริกแห้งก็ไม่ต้องใส่ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ครับนี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ต้มข่านะครับหมูสามชั้นเรานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ใครอยู่บ้านว่างๆก็ลองทำทานดูได้นะครับ รสชาติแบบไหนเราก็ปรุงแต่งมาเลยนะครับ นะครับ เนาะเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ บางคนนี่เขาจะตำพริกเนาะตำพริกขี้หนูเนาะกับบีบน้ำมะนาวเนาะ ใส่นะครับเพราะว่า ปรุงต่างหากนะครับเพราะว่า เวลาถ้าเกิดว่าเราเอา มาปรุงใส่ในกระทะเนาะบางทีเรากินไม่หมดเนาะ กินเนาะไม่หมด หรือรับประทานไม่หมดอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะเสียรสชาตินะครับเวลาเรามาอุ่นหรือมา เนาะ มาทำใหม่เนาะมันจะแบบเวลาเรากินรสชาติมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เราก็เลยต้องปรุงข้างนอกนะครับแต่อันนี้คือแบบ ผมเอาใส่ทีเดียวหมดเลยนะครับเอามีอะไรก็ใส่ลงไปเลยเพราะว่า
ครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้เนาะครับ
ผมทำทานทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า
โอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะมาทำเมนูอะไรต่อนะครับ
เนาะ ที่บ้านคนเนาะหลายครอบครัวเนาะ ก็เลยทีเดียวเลยปรุงมีอะไรก็ใส่ลงไปเลยก็ประมาณนี้เนาะครับ
โอเคครับอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับสำบายดีบ๊ายบาย
หน้าตาก็จะประมาณนี้ใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวนะครับ
บ้านมาเลย